สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะใบเตยจะมาแนะนำครีมทาผิวตัวหนึ่งนะคะ จะบอกว่าใบเตยชอบมาก นั่นก็คือครีมทาผิวโสมมะพร้าวตัวนี้เองค่ะ บอกไว้เลยนะคะว่าใครที่เคยมีปัญหาผิวแบบใบเตยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวคล้ำเสียสะสมสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ มีความกร้านความหยาบน้ำเหลืองเสียขาลายดำกรรมพันธุ์นะคะ จะบอกว่า Coconut Ginseng เนี่ยช่วยได้มากเลยค่ะ ตอนแรกนะคะที่สั่งเนี่ยนึกว่าโหเปิดมาดูแล้วทำไมครีมเหนียวเหนอะหนะอะไรขนาดนี้นะคะ ก็เลยต้องลองใช้ดูปรากฏว่าทุกคนค่ะ ซึมซาบเร็วมากค่ะ กลืนเรียบเนียนไปกับผิวเลยนะคะ บางเบามากๆค่ะดูสิคะ เพราะโสมมะพร้าวตัวนี้เขามีสารสกัดหลักคือ โสม โปรตีนมะพร้าว ธนาคา มะหาด และสารสกัดอีก เก้า ชนิด กระปุกใหญ่ขนาดนี้แค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะ จัดโปรเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ